ก็เลยนิยามว่าต้องแปรรูปลักษณ์ให้โดดเด่น แต่อย่าไปแปลไอ้สิ่งที่มันไม่ควรแปลก็คือกลิ่นและรสชาตินี่มันเหมือนไว้เหมือนเดิมคำตอบก็คือมันจะต้องแช่แข็ง
ท่านผู้ชมที่ไม่ชอบทุเรียนฟังฮะเผื่ออาจจะอยากทานขึ้นมา
หลายท่านนะครับทดลองทานแล้วปรากฏว่าเปลี่ยนใจ
ต่อเอา คุณพูดต่อครับอะไรยังไงต่อ
โอเค พอเราได้โจทย์ละ จะต้องเป็นทุเรียนที่แช่แข็งแล้วก็ไอ้ทุเรียนแช่แข็งเนี่ยโดยหลักการแล้วพฤติกรรมผู้บริโภคผลไม้แช่แข็งไม่ค่อยชอบทานกัน ถูกไหมครับ
ถ้าผมต้องทุเรียนเย็นถึงจะอร่อย
ใช่เพราะฉะนั้น
นะ
เราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคเราเปลี่ยน
ครับ
product เปลี่ยนตัวเราเอง
ครับ
สรุปคือที่มามันจะต้องเป็นไอศครีมทุเรียน นี่ไอศครีมที่เราทำมันก็ต้องพิเศษพิเศษยังไงคือ 100% ที่เราทำได้ตรงนี้คือ 100% ไม่ผสมอะไรเลย น้ำก็ไม่ใส่น้ำตาลก็ไม่ใส่คือเนื้อทุเรียนล้วนๆทุก batch ทุกล็อตเนี่ยควบคุมคุณภาพควบคุมรสชาติได้ใกล้เคียงกันที่สุด
ฟังยังดูไม่ R&D เลย
ดีสิครับ
เอ้า R&D คือไปตรงนั้นใช่ไหมแต่ว่า
คือโจทย์เราได้โจทย์ก่อน โจทย์ว่าจะต้องทำยังไง
ครับ
พอเราได้โจทย์เราก็ต้องเริ่มทำว่าเราจะทำอย่างไรนั่นคือการลงไปทำ R&D D R เนี่ยจบแล้ว
ก็ คือ
Research ได้คำตอบ D ก็คือ Develop
ถูก
Develop ก็คือขั้นตอนที่บอกเราใช้เวลาปีกว่าในการ develop
ทำไอติมเนี่ยนะปีกว่าแล้วฮะ
ทำไอติม 100% ที่ไม่เคยทำไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะ
ไอติมโบราณแท่ง15 บาทเนี่ยเขาก็ไม่ได้ R&D ขนาดนั้นนะ
ไม่เดี๋ยวนะครับ ไม่ผสมอะไรเลยนะครับเนื้อล้วนๆ 100% เนื้อล้วนๆ
หนึ่งไม่ผสมอะไรเลย
100% ออกมามีรสสัมผัสเหมือนไอศครีม
ครับ
นั่นคือที่มาว่าทำไมเราถึงได้ ตัวรางวัลนวัตกรรม
คุณได้รางวัลนวัตกรรมใช่ไหม
ใช่ครับ
กรรมการนี้ ฮะ
เอาอย่างนี้ถ้า
อยากถามกรรมการในกรรมการ
ถามว่า
ฮะผ่านได้ยังไง
ผ่านได้ยังไง
ผมมีสิทธิ์จะถามถูกต้องไหม
มีสิ่งที่จะถามครับใช่ก็คืออย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคำว่าไอศครีมจำกัดความทางด้าน food science เนี่ยคือ ของหวานที่มีส่วนผสมของนมสารให้ตัวสารให้ความคือหลากหลายกี่เปอร์เซ็นต์ของนมกี่เปอร์เซ็นต์ของผลไม้กี่เปอร์เซ็นต์ของอะไร
ครับ คุณจะต้องเอาเป็นตัวเลขออกมา
เพราะฉะนั้นตรงนี้เรียนตรงๆว่าเราเรียกไอศครีมไม่ได้
ดึงออกมาไหม อ้าวไม่เรียกไอศครีมอีก
เพราะคำจำกัดความมันไม่ใช่ไอศครีม
เอ้า
เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ชักงงอีกแล้วนี่ อีกนั่นอีกโอ้โห
การที่มันยากทุกขั้นตอนแม้กระทั่งจะจดอย.ก็
เอาละฮะ จดสิทธิบัตรไหม
จดสิทธิบัตรไหมอยู่ระหว่างดำเนินการ
ครับ
ครับ
โอ้โหชัก
ทีนี้พอเราได้เนื้อล้วน 100% เนี่ยซึ่งไม่เคยมีที่ไหนทำมาก่อน
ครับ
เราก็มามองต่อว่าการที่จะเอาไอศครีมที่ทำจากเนื้อผลไม้ล้วน 100% เนี่ยมาใส่ในถ้วยขาย มันคือสิ่งที่เราจะต้องไปทำสื่อสารการตลาดต่ออีก ใช่ไหมครับว่า ของเราดียังไงข้างในต่างจากไอศครีมทั่วๆไปในตลาดยังไง เพราะฉะนั้นนี่ก็คือที่มาของรูปทรงที่เห็น
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวช่วงหน้าผมกับท่านผู้ชมจะไปชิมกันนะฮะ
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย ที่คุยมาทั้งหมดนี่เป็นนวัตกรรม
ครับ
นะครับจะนวัตกรรมอย่างไรบ้างเป็นไอศครีมเมื่อกี้คุณมารุตบอกไม่เรียกไอศครีมอีก
จริงๆเราเรียกไอศครีมที่เราเรียกภาพรวมว่าไอศครีมเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ย รับทราบจริงๆมันคือรสสัมผัสคล้ายไอศครีม
แต่ก็เป็นทุเรียน
คือทำมาจากเนื้อผลไม้ล้วน 100%
สรุปคือไอศครีม
สรุปคือไอศครีมไหมถ้าเรียกตามหลักการวิชาการเราไม่เรียกว่าไอศครีม
อ้าวหนักเข้าไปอีก
ครับ
แต่เขาเรียกไอศครีม
อันนี้ที่เมื่อสักครู่คุณชื่อเปิดประเด็นมาแล้วก็เลยตอบจริงๆท่านผู้บริโภคทั่วไปเราจะบอกเป็นไอศครีมที่ทำจากเนื้อผลไม้ล้วน 100% แต่โดยคำจำกัดความของนักวิชาการเนี่ย
อ๋อเราไม่พูดถึงวิชาการนี้เราพูดถึงคนทั่วไปละ
ไอศครีม คนทั่วไปก็บอกเลยว่าเป็นไอศครีมที่ทำจากเนื้อผลไม้ล้วน 100%
ครับผม ครับเอาละฮะท่านผู้ชมฮะ สิ่งที่คุณมรุตทำเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ได้รับรางวัลนวัตกรรมนะฮะคนที่จะผ่านรางวัลนวัตกรรมได้เนี่ยต้องเป็นหนึ่งในตองอูเท่านั้น ที่จะสามารถผ่านได้รางวัลพวกนี้ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ได้รางวัลก็คงไม่ได้ออกรายการ KonThaiKhemKheang นะฮะอันนี้ต้องเป็นเครื่องการันตีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า ผมจะมาเป็นตัวแทนท่านผู้ชมในการชิม
ครับ
ไอศครีมทุเรียนที่มาจากเนื้อแท้ๆ
ครับ
ที่ไม่ได้ผสมอะไรใช่ไหม
ไม่สมอะไรเลยครับ
ไม่ผสมอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้ามาทดสอบนะช่วงที่2ของ KonThaiKhemKheang ครับท่านผู้ชมอยู่กับผมชีพธรรมคำวิเศษและคุณมรุตชโลธรเจ้าของแฟรนไชส์ไอมารุนะครับซึ่ง เป็นผู้ประกอบการ ที่เขาเรียกว่าไงฮะ มีเชื้อสาย ผู้ประกอบการญี่ปุ่นนะฮะนักผู้ประกอบการที่เพราะว่าไปเรียน ปริญญาตรีและโททางด้านวิศวกรรมไฟฟ้านะฮะที่ญี่ปุ่น แล้วก็กลับมาก็สร้างธุรกิจของตัวเองเลยทำมา บะหมี่
ครับ
นะครับน้ำผลไม้ แล้วก็มาถึงไอศครีมไอมารุที่ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะฮะ ซึ่งถ้าได้ใครได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินี้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาหมายว่ามีนวัตกรรมในสิ่งที่แปลกใหม่ที่คนอื่นไม่ทำ ไอศครีมที่คุณผู้ฟังโทษนะฮะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ที่นี่นะฮะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของปลอม
ครับ ครับ
ของปลอมเอาวางไว้
<laughs>
อันนี้ของปลอม
ครับ
ซึ่งคุณมรุตบอกว่าทั้งหมดนี้ เป็นผลไม้ ไม่มีส่วนผสม
สองตัวครับที่เราที่เดี๋ยวผม
ครับ อ่ะดูซิเป็นยังไงอันนี้ไม่ใช่นะ
อธิบายให้ฟังสอง อันนั้นไม่ใช่ครับ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
สองตัวก็คือเรามีทุเรียนแล้วก็มีมะม่วงทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียนหมอนทองล้วน 100% นะครับแล้วก็มะม่วงเนี่ยเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ 100% ก็คือ2ตัวเนี้ยไม่ได้มีส่วนผสมอื่นๆใดเลยนอกจากเป็นเนื้อผลไม้ล้วนๆแต่เราทำให้รสสัมผัสมันเนี่ยคล้ายไอศครีมก็คือสรุปว่ามันคือไอศครีม
ครับ เอาเนื้อทุเรียนไปแช่ตู้เย็น
อ่ะแล้วเราใช่ครับเราเนื้อทุเรียนไปแช่ตู้เย็นแต่แช่ยังไงให้รสสัมผัสมันเหมือนไอศครีม
นี่เหรอที่รับรางวัลนวัตกรรม
ใช่ครับ
มันต้องมีอะไรไม่ธรรมดานะฮะท่านผู้ชมคือผมเป็นคนชอบเรื่อง innovation
ครับ
สิ่งที่เป็นนวัตกรรมที่ไม่มีใครทำ
ครับ
อ่ะทีนี้ มันทานยังไง
มันทานยังไงวิธีทานนะครับเดี๋ยวเราใช้ไม้ปลายแหลมเนี่ยเจาะลงไปนะครับ
ไอติม อ่ะโชว์อ่ะถือกล้องครับ
ครับ ครับแค่ใช้ไม้ปลายแหลมเนี่ยเจาะลงมาปุ๊บนะครับเดี๋ยวตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยมันจะแตกออก
ปึ๊บ อ่ะ
เห็นไหมครับ แล้วเราก็ยกขึ้นมาแค่นี้
โอเค
สามารถรับประทานได้เลยครับ
How much
39 บาทครับ
39 บาท อืม อร่อยครับ ไอศครีม ผมจะทานจนหมดนะ
ครับ
<laughs> คุณจะทานด้วยสิไม่ใช่
อ๋อ
คุณมาลูก
ครับ
เอาทานด้วยทานด้วยทานไปคุยไป
เดี๋ยวผมคุยไปเรื่อยๆดีกว่าครับระหว่างที่ยิบทำทานดีไหมครับ
เอาทำไมคุณไม่ชิมของตัวเองล่ะ
อ๋อผมชิมจนโอ้โหทำไมนี่กินจน <laughs> เห็นหุ่นไหมครับ
ไม่ใช่ ทานจนอะไรนะร้อนไหนป่ะ
ร้อนไหน
อืม แล้วไปซื้อได้ที่ไหนฮะเนี่ย
ตัวนี้เนี่ยเราตอนนี้มีวางจำหน่ายโดยที่ผ่านช่องทางแฟรนไชส์นะครับเราเรียกว่ากึ่งแฟรนไชส์ก็มีอยู่เกือบ20 สาขา ถ้าในกรุงเทพเนี่ยจะมีตลาดนัดจตุจักรนะครับมีสถานีไฟฟ้ามี BTS มีซอยอารีตอนนี้มีหมอชิดนะครับแล้วก็กำลังจะเปิดอีกหลายๆสถานี รวมถึงที่บิ๊กซีเอกมัย แล้วก็หลายๆที่พาหุรัดคือตามย่านธุรกิจ
ที่คุณพูดไปนี้คนต่างจังหวัดไม่ได้ทานเลยนะ
คนจังหวัดก็มีครับตอนนี้เนี่ยเรามีที่ภูเก็ตที่เชียงใหม่ที่ขอนแก่นที่ชุมพรที่ อุบล
เชียงใหม่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมจะโทรไปบอกคนที่บ้านผมเป็นคนเชียงใหม่
เชียงใหม่อยู่ อ๋อคนเชียงใหม่คนเมือง
คนเชียงใหม่คนเมืองครับ
อยู่หลังมช.ครับ
หลังมชโอ้โหขายดิบขายดีแน่นอนที่หลังมช
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วมีเขาเรียกอะไรนะเป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมของคุณเนี่ย
เป็นจริงๆเราใช้คำว่ากึ่งแฟรนไชส์จริงๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นเราถือว่าเราก็มองว่าช่องทางเราก็ต้องเลือกพอได้ product เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกว่าช่องทางการจำหน่ายแบบไหนที่มันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อง่ายว่าให้ผู้บริโภคได้รับประทานเนี่ยในราคาที่สมเหตุสมผลที่สุด
แล้ว ทำไมตั้ง39 บาทฮะ
เรามองว่า
pricing strategy นี้
pricing strategy นี้คือไม่สูงไปแล้วก็ไม่ต่ำไปเราคิดว่า ถ้าผู้บริโภครับรู้ถึงคุณค่าของมันแล้วเนี่ย
หลังมชนี้นักศึกษาได้เงินมาวันละ100นะ
แต่ก็หลายๆท่านอาจจะซื้อ2ด้วยซ้ำไป
นี่
ยอมไม่ทานอย่างอื่น
ไม่ยอม
<laughs> จริงๆคือตอนนี้เราก็ดูโครงสร้างราคาตั้งแต่ต้นที่บอกหนึ่งเราใช้วัตถุดิบดีใช้เนื้อล้วน 100% กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราก็ทำจากนมฮอกไกโดซึ่งเป็นนมที่ดีที่สุดในโลก
เดี๋ยวก่อนไอ้นมฮอกไกโดเนี่ย
ครับ
มันคืออะไรฮะแต่เมื่อกี้ผมคือก่อนเข้ารายการบอกว่านมฮอกไกโดผมก็ยังสงสัย
มันคืออะไร โอเค อ่ะทีนี้ผมอธิบายแยกอีกนิดนึงเดี๋ยวผู้ชมจะงง ตัวหนึ่งที่เราบอกทำจากเนื้อผลไม้ล้วน 100% ใช่ไหมครับที่มาเราได้แล้วได้มะม่วงได้ไอศครีมมะม่วง 100% ไอศครีมทุเรียน 100% นี่เรามองว่าช่องทางการจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยมันต้องมีความหลากหลายมากกว่านี้ นะครับเราก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วความหลากหลายตรงนี้เราจะเพิ่มวาไรตี้ของ Product ใน1 kiosk หรือ1จุดขายเนี่ยอย่างไร เราก็มองว่าใน line Product เราเนี่ยในไลน์สินค้าเราเนี่ยไลน์การผลิตคือไอศครีมเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ดูว่าไอศครีมส่วนผสมหลักคืออะไร ส่วนผสมหลักคือนมถูกไหมครับ
อ้าวก็นี่ผสมแล้วเนี่ยเมื่อกี้บอกไม่ได้ผสมไหม
อันนี้ไม่ได้ผสม เดี๋ยวนะครับคุณชื่อทางเอาใหม่นะเอาใหม่นะผมมี
อ่า
product 2ตัว ตัวหนึ่งที่เป็นรูปทรงไข่คือแบบนี้นะ
อันนี้ผสม
ที่เห็นไม่ผสม
ไม่ผสม
คือทำจากเนื้อทุเรียนล้วน 100% ทำจากมะม่วงล้วน 100%
ครับ
นะครับนั่นคือ1 product
อืม
นะอีก1 product เป็นตัวไอศครีมที่ทำจากนมฮอกไกโดแยกกันนะครับ
อันไหน
คือตัวนี้ตัวด้านนี้มีทั้งหมด7รสชาติ
อืม
ผมเท้าความให้ฟังว่าทำไมถึงต้องเพิ่มตัวนี้เข้ามา เพราะเพียงแค่ผลไม้ไทยเนี่ย2ตัวเนี่ยตัวนี้เราทำส่งออก เริ่มแรกเริ่มเดิมทีเราเน้นตลาดส่งออก
อืมอันนี้ส่งออกเหรอเนี่ย
ทุเรียนกับมะม่วงเนี่ยมันคือพระเอกของผลไม้ไทยถูกไหมครับ
ถูกครับ
ไปที่ไหนรู้จักกันทั่วโลก ทุกคนบอกเลยว่าทุเรียนไทยอร่อยที่สุดในโลกมะม่วงน้ำดอกไม้ไทยเนี่ยดีที่สุดในโลก เราถึงเลือก2ตัวนี้มาทำตัวส่งออก และทำไมเราถึงมาเริ่มตลาดในประเทศ เพราะว่าพอเราส่งออกเนี่ยเราได้รับเชิญจากหน่วยงานภาครัฐไปแสดงศักยภาพสินค้าไทยเนี่ยไปโรดโชว์ตามต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศจีนเป็นกลุ่มที่ชื่นชอบทุเรียนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปญี่ปุ่นเนี่ยตัวมะม่วงเราก็เป็นจุดขายเพราะฉะนั้นแล้ว ตอบรับดีสื่อมวลชนที่ตามกับไปกับทางเพื่อง่ายทางคณะที่ไปโรดโชว์เนี่ยก็กลับมาทำข่าว feedback กลับมาโทรเข้ามาที่บริษัทบอกที่เมืองไทยมีขายที่ไหน
อืม
ก็มีการตัดพ้อนิดๆว่าไอ้ของดีๆอย่างนี้ทำไมไม่ขายในเมืองไทยบ้างอยากจะทานบ้าง
อื
ก็เลยเป็นความคิดว่าเอ๊ะเราควรจะต้องทำตลาดในประเทศละ
ม หมายว่าอันนี้ส่งออกก็ดิ
ส่งออกครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรากลับมาดูว่าตลาดในประเทศเราจะทำยังไงอย่างที่บอกกลับมา ไอ้มะม่วงกับทุเรียนมันไม่พอสำหรับความหลากหลายในกลุ่มคนไทยถูกไหมครับคนไทยชอบของนอกอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าแต่ทำยังไงต้องมีของไทยลงไปขายด้วย
ถูก อืม
นะครับแทรกเข้าไปตรงนี้เราก็ไปดึงจุดขายออกมาว่าไอศครีมเนี่ยคือส่วนผสมหลักคือนมเราจะทำยังไงให้เป็นไอศครีมที่ดีมีรสชาติกลมกล่อมก็ต้องเป็นนมที่ดีที่สุดในโลกที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดในโลก คือนมจากฮอกไกโดถามว่าทำไมถึงดีที่คุณชิมถามเมื่อกี้ทำไมนมฮอกไกโดถึงดีฮอกไกโดเนี่ยเป็นเกาะทางตอนเหนือของญี่ปุ่น
ครับ
เพราะฉะนั้นมีสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสมเขามีแม่โคพันธุ์ดี นะครับทำให้ได้น้ำนมที่ดีมีรสชาติกลมกล่อมแล้วก็มีสารอาหารสูง เราก็ใช้นมตัวนี้เป็นส่วนผสมหลักในการทำไอศกรีมอีกตัวหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็เลยวางขายในจุดขายเดียวกัน
ทำไมไม่ใช้นมไทยฮะ
ก็อย่างที่เรียนว่า
โลละ 17 บาทรับ SMS ทุกวันเลยผมรับทุกวันเลยน้ำนมดิบ
โอเคตอนนี้นะครับ
เนี่ย รับทุกวันเลย SMS ทำไมไม่ช่วยผู้ประกอบการไทยฮะ
ถามว่าสิ่งที่เราทำสิ่ง ที่เราทำเนี่ยเรามีเป้าประสงค์ทั้งหมด
อืม
เราต้องการกระตุ้นให้ผู้ประกอบการไทยเห็นว่าถึงจุดแล้วที่ไม่ใช่มาขายเอาแมส ฟาร์มโคนมต่างๆเนี่ยทุกสหกรณ์เนี่ยควรจะต้องทำอะไรที่พัฒนาสิ่งที่มาให้ภาครัฐช่วยเหมือนกัน
ครับ
พยุงราคาซื้อนมทำไมคุณไม่คิดที่จะเกาะกลุ่มกันแล้วพัฒนาให้นมมันดีเหมือนนมฮอกไกโดคุณทำได้ไหมคุณทำได้ เหมือนกลุ่มเนื้อผมยกย่องพลยังคำ จุดขายก็คือทำยังไงให้เนื้อเขาดีไม่ต้องไปตัดราคากันถูกไหมครับแล้วทำไมกลุ่มสหกรณ์นมในเมื่อคุณเห็นแล้วสิว่าผมนำเข้านมฮอกไกโดมันแพง
สกลนคร อืม
ทำไมไม่คิดที่จะทำให้ผม
ทำไมไม่มาเสนอให้ผมล่ะใช่ไหม
ทำไมไม่คิดที่จะให้ผมใช้นมคุณล่ะ
ก็ผมไม่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนครับ
นี่ไงผมถึงเปิดตลาดตัวนี้ออกมาครับว่าถึงจุดหนึ่งแล้วที่คุณจะต้องทำเหมือนกับที่ผมทำทุเรียน
อืม
นะครับในช่องทางนี้ก็คือช่องทางหนึ่งที่กลุ่มสหกรณ์โคนมจะต้องเห็นแล้วว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไงเขาปล่อยวัวเดินทุ่งเขาอาจจะมีทำอยู่แล้วนะครับแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับ
ครับ อืม นี่คุณต้องสั่งนมมาจากฮอกไกโดอะฮะ
ใช่ครับ เพื่อให้ได้
จริงดิ
product ที่ดีที่สุด ทุกคนแน่นอนคุณชีพทำเองคิดจะทำ product ออกมา ก็ต้องอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคถูกไหมครับ
อืม
ในเมื่อไม่มีทางเลือกมันก็มีความจำเป็นที่ผมจะต้องใช้นม
บางคนก็ไม่ได้คิดดีขนาดนั้นคือเอาน้ำมาใส่ชาก็ขวดละ20 บาทได้ละ
<laughs> อันนั้นเราไม่พาดพิงดีไหมครับ
ผมพาดพิง
โอเค เพราะฉะนั้นเราเลือกทุกอย่างนะครับ เริ่มตั้งแต่อย่างที่บอกอะการที่เราจะเอาของมาขายคู่กับทุเรียนหมอนทอง 100%ที่เราคัดมาอย่างดีเนี่ย
ครับ
เกรดส่งออกเนี่ยเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด อย่างที่บอกมันก็ได้ที่มาว่าเป็นนมฮอกไกโดมาผสม
อืม อ่าโอเค
นี่ มันไม่ธรรมดายังไง นมฮอกไกโดอาจจะมองว่ามันธรรมดา แต่ความไม่ธรรมดาคือเรามาทำสร้างความหลากหลายในรสชาติ
ให้ผมลองอีกสักอันได้ไหม
ได้ครับ อันเอาเป็นตัวนี้
อันนี้สิอันนี้รสอะไรเอ่ย
อันนี้เนี่ยจะเป็นแคนตาลูป
โอ้แคนตาลูป
มีแคนตาลูปมีพีชญี่ปุ่น นะครับ มีช็อกโกแลตเราเป็นช็อกโกแลตสด ตัวนี้จะเป็นโอเบอรี่คือเรา mix เบอร์รี่จะถ้าชอบเปรี้ยวจะเป็นตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าชอบเป็น base นมกลมกล่อมเนี่ยก็จะเป็นเลือกรสชาติได้วันนี้เรามาไม่ครบนะครับ จริงๆเรามีทั้งหมด7รสชาติ
ถูกปากคนไทย
ถูกปากคนไทยครับ
จะทำ R&D ให้ถูกปากคนไทย
ก็ทำ test เราทำ market test
คนอายุเยอะ
เราจับ
วัยรุ่น
ทุกกลุ่มใช่ ที่อย่างที่บอกว่ากลับไปเท้าความว่าที่จตุจักรเนี่ยคือสิ่งที่เราไปลงทำทดลองตลาด ตลาดจตุจักรบางคนอาจจะมองข้ามอันนี้ผมเรียนไว้เลยนะครับ ผู้ประกอบการหลายๆท่านจตุจักรเป็นตลาดเป็นจุดที่ทำทดลองการตลาดได้ดีที่สุด เพราะอะไรมีคนทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย ทุกฐานะ
ถูก
ตั้งแต่คนรวยคนจนเดินจตุจักรหมด
ครับใช่
ต่างชาติมีทุกชาติให้คุณเลือก
ถูกต้องครับ
ทุกวัย
อืม
พาลูกเล็กเด็กแดงจนกระทั่งผู้ใหญ่
ครับ
นะครับ รุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เพราะฉะนั้น
ไม่มีเหมือนบางห้างใช่ไหม ผู้ดีเดินตรอกขี้คลอกเดินถนน บางทีบางห้างนี่คนอาจจะมีสตางค์นี่กลายเป็นขี้คลอกไปเลยนะเข้าไม่ได้ไม่กล้าเข้า
ครับ ครับ ครับ
แต่จตุจักรมีทุกอย่างครับ
ใช่เพราะฉะนั้น
ตั้งแต่คนรวยคนจน ทุกฐานะอย่างที่คุณมรุตพูด
ครับ ครับเพราะฉะนั้นคือจุดที่เราไปทำ research market
อืม
แล้วก็ได้ผลออกมาทุกอย่างทั้งปรับ